สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ เลขาสวัสดีทำอะไร
อ่านบทครับพ่อ
อาส้มป๊อกทำอะไรลูกสวัสดีลูกสาว สวัสดีป๋อมแปมครับทำอะไรหนูอย่าบอกนะว่า
ซ้อม พี่ปันวางงานค่ะ
อ่าโอเคว่ากันไปเอา ว่าแล้วนี่พี่น้องบ่าวตุ้ยคิดไว้แล้วบ่มีผิดนี่ ที่สองบางบัวทองครับ เอาไปมาช่องนี้ก็เลยดีใจครับกลายเป็นช่องแบบว่าเอออาทรกลายเป็นช่องแบบว่าไทยไผ่ผู้นั้นครับมีตัวตนพี่น้องดีใจหลายพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องอาจจะจำได้ครับน้องนัทนะครับเนาะ ที่จับมืออีหลาอุ้งอิงกัน ยางลงมันอันเวทีชั้นประมาณน่ะเป็นภาคชั้นนะครับเนาะ นี่ครับที่บ่าวตุ้ยไทยลงไปโอ้ยบ่คิดบ่ฝันว่าพี่น้อง สิเบิ่งหลายปานนี้ แล้วนี่ครับ ก็มีอัน มาไล่นำใจพี่น้องเข้าแล้วพี่น้องสุดยอดดี อันนี้ดีใจหลายบ่าวตุ้ยดีใจหลายแห้งอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งอัน ให้เด็กๆมีตัวตนแหละให้เด็กๆมีพ่อได้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวตุ้ยจะไปยางรอหามันก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นครับ อ่าเจบีสวัสดีครับ พี่ว่าไปทำสวยมากครับ <laughs> โอ้ยสวยเราเจบีบ่สวยพื้นไตเบิดเจขาหย่องเด้อ ขาหย่องเด้อ นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพระเอกฮอตดี้ครับ สวัสดีครับน้องตันครับ เป่าแค้นมาโลก
ฝนมันตกบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไฟฟ้ามันตกบ่ได้ตกนะฝนอยู่ใส่ตกบ่มีฝนตกเด้อ
ทั้งบ้าน
เออโอคิดฮอดบ้าน อืม อ่าดีแล้วเราเราจะได้ไม่ขาดแคลนดีแล้วครับเอาสู้ๆอืม นี่ครับพี่น้อง แต้ม แต้ม แต้มเอ้ย นัดนั่งอยู่ไหน ไอ้นัด
ครับสอบถามคณะ
นัดอุตรดิตถ์อะ
ต่างๆ ที่บ่ทันได้ลงตัวก็ขอได้กรุณามาบอก
โอเคโอเค
อำนวยการ
นี่ครับพี่น้อง
ผู้ประสานงานร่วมกับ พี่น้องรักษาความ สงบและรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน นะครับ จะขอ
พี่น้องโอ้ยดีใจหลายดีพี่น้อง
นะครับ
บ่คือบ่ฝันว่าเขาดีพี่น้อง
ให้รายละเอียดเกี่ยว
พ่อได้ค่า ขนมนมเนยเพิ่นเนาะ
คณะกรรมการเด้อนะครับ ก็เป็นว่า
แตงโม
หาแล้วจังไปเมื่อเว้า
นัดนกกระยางนั่งไหน
นะครับ
นัดนั่งไหนลูก
เลยอยาก
นัด ไปทำอะไรไว้
ผู้เป็นกรรมการ
พ่อไม่ชอบเลย
จุดต่างๆ
เดี๋ยวพ่อเดินไปหานะ ไปทำอะไรไว้พ่อไม่ชอบจริง
พร้อมที่จะปฏิบัติ
หนูเดินมานี่เรา
ไป นะคร หรือว่าขาดตกบกพร่องในส่วนตรงไหน ก็ขอให้รายงานเด้อผู้ผู้เป็นผู้ตรวจนะครับ
อันนี้
เทียบแล้วก็คือนายทหารเวรผู้ตรวจนั่นแหละนะครับตรวจจุดต่างๆนะครับ
ไปทำอะไรไว้ ฮะ
เพื่ออย่างว่าที่
ไปทำอะไรไว้
เพื่อให้เกิดไป
มีคนเขานินทา
ให้เกิดเป็นความดูดีนะครับ
ใครคะ
บ่ได้ รังแงรังงอน
เนี่ยคนในวงเขานินทาพ่อไม่ชอบเลยลูกจริงๆอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นนะ
นะครับ บ่ได้ให้ความสำคัญกับชุมชนกับมาเข้าต่อไป
แต่แต่แต่
เขาก็สิได้รู้จัก นะครับว่า
ดีใจไหม
ผู้ได้รับมอบ
ใจอะ
ตกใจไหมเมื่อกี้
หมายนั้น
ตกใจค่ะนึกว่าไปทำไว้จริง
เพิ่นบ่สบายหรือจังได นะครับ
ทำไมอันนี้คือดีใจไหมจริงๆ
ก็อยากรู้ในจุดตรงนี้เช่น
ๆดีใจ
อันนี้คือพวงแรกเลยนะในชีวิตใช่ไหม
เดียวกัน นะครับ
ใช่
จำได้ไหมที่พ่อสัมภาษณ์หนูเมื่อเช้าเมื่อตอนนั้นอ่ะ
ก็เลยฝากไปถึงจุดต่างๆ
อันนี้คือนี่เห็นไหมพ่อบอกแล้ว คิดดีทำดีเห็นไหม
ส่วน ผ
อย่ารอ
ู้
จะร้องไห้เหรอ
ตอนเปิดงานเด้อนะครับ
ทำไมตกใจเหรอ
ใช่
โอ้ลูกสาว
คุณพ่อด้วยกันเพิ่นก็เป็นผู้ที่มีความสันทัด
นี่คือพี่สองบางบัวทองเขาเห็นเราที่พ่อ เอาหนูลงเมื่อ
ในเรื่องนี้พอสมควรล่ะนะครับ
ถ่ายว่าที่หนูแบบ จับพี่หญิงลงไง
คุณผู้เปิดงานก็เป็นผู้ถือนั่นแหละนะครับ
นี่อ่ะ อันนี้คือได้ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
อ่ะถือไว้ถือไว้ก่อน
พร้อมกับเสียงดังน้ำแน่
ถือไว้ถือไว้ก่อน ถือไว้ถือไว้
นะครับจะโตตกใจเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างเงี้ยนี่ เห็นไหม
นะครับก็ขอให้เข้าใจว่าการเปิดงาน ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วตอนนี้นะครับทำเป็นกี่ตะกอนสมัยโบราณกับผมนี้
พ่อบอกแล้วไหมคิดดีทำดีเห็นไหม เดี๋ยวสิ่งดีๆมันจะมาเอง แล้วทีนี้แบบ พ่อก็ไม่คิดว่าคนจะดูเยอะมาก
นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้
หนูยังไม่ได้ดูใช่ไหม
ยังไม่ได้ดู
ขาขอเปิดงานจะได้ตะกอน
ทำไมเมื่อกี้ตกใจเหรอ
บ่ได้จุดทู
ตกใจ
ตกใจเรื่องอะไร
นะครับ
ตกใจอะไร
ตกใจ นึกว่าแบบไปทำอะไรไว้
โอ้ยนี่แหละมุกพ่อสไตล์พ่อเหรอเนี่ย
เออแต่ก็เลยว่า
นี่แหละสไตล์ของพ่อจำไว้
อดีต กับปัจจุบันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้ามีแบบเดินมาอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องมีสิ่งดีๆเข้ามา
เออ
แล้วก็
แต่คือจังทับพังเคยที่ผู้ขาว่าไว้
ลองไปอ่านลองไปดูช่องพ่อนะแล้วคนคอมเมนต์มาเยอะมาก
ปัดฮอด
คนชมหนูเยอะมาก
ไม่ดีหวนปัดบานสะกอน
เขาบอกว่าโอ้โห
นะครับ
เขาเขาอยากรู้เขาอยากเห็นว่าเขาก็คิดเหมือนกันเลยว่า
ฉะนั้นก็ฝากไว้เด้อนะครับฝากไว้นะครับ
จะเป็นใครคนไหนที่พาที่จับมือพี่พี่หญิง
ให้เป็นจุดร่วม
น้องหญิงลงเนี้ยเขาก็ดูอยู่
จุดหลอม
ทีนี้เขาบอกว่าเออพ่อก็คิดตรงกับเขาเลย
นะครับ จุดความสามัคคี
แล้วพ่อไม่คิดไม่ฝันว่าพ่อจะได้เป็น
ก็ร่วมกันเพื่อที่จะหลอมรวม
จะเป็นสะพานต่อไหม ทำให้คนรู้จักทำให้คนได้เห็นหนูรู้จัก
ให้งานของพวกเราเดินหน้าไป
อันนี้คือน่าจะเป็นพวงแรกเนาะ
ด้วยความเรียบร้อย
ใช่
หนูก็เฟซลงหนูก็โพสเฟซลงนะลงตัวเองว่า
นะครับ เออหลวงปู่หวังเพิ่นมาบอกกระซิบว่ายุ่งนี่บางหัน
คือครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ กำลังใจ
เพิ่นบอกว่า
อ่ะขอบคุณพ่อสองแล้ว
ถ้าฝนว่าตกจ้างหนังเห็นผู้ดำเพิ่นบอกว่า
ขอขอบคุณพ่อสอนนะคะขอบคุณค่ะ
เออกับว่าเป็นหยังนะครับ
พูดอวยพรดิ อวยพรดิลูก
เออย่อมได้
ขอให้พ่อมีความสุขมาก
นะครับย่อมได้
ๆ ขอบคุณที่เมตตานะคะ
เออ เพราะว่าผู้ดำเป็นมักหนังนะครับ
พ่อสองพี่สองแกเป็นคนจังหวัดเดียวกันแกบอกอ่ะ แล้วมีคนทักมาเยอะมาก
ที่หาเดือนขึ้นหลังนั่น
อยากรู้จักว่าชื่ออะไรบอกว่าอ่ะบอกชื่ออะไรชื่ออะไร
ก่อนเดือนห้าเดือนหกนะครับ
ชื่อน้องนัท
มีหนังตัวมือมือแล้วมือสาม
น้องนัทอายุเท่าไหร่แล้วลูก
อายุ สิบหก
จอ
ค่ะ
นะครับ
เห็นไหมคิดดีทำดีสิ่งดีๆมันตามมาเห็นบอบอกแล้ว
ผู้มาบนบาน ไว้เพิ่นจะมาแก้บน
คิดไปแล้วเห็นบอตกใจเหรอโอ
นะครับ ผู้ดำเฮา
้โอ้ลูกสาว
นะครับผู้ผ่านไปผ่านมาจะเปิดแก้ขอเปิด้ทาง
<laughs> โอ
นะครับ
โอ้ไม่ต้องตกใจ
เพราะว่าจะเป็นพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลผ่านไปผ่านมาเปิดจะได้เคารพยำเกรง
อันนี้เอาไว้ใช้นะลูกนะเอาไว้ประหยัดประหยัดแล้วก็คิดดีทำดีต่อไป
นะครับว่า
เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเขารู้จักเราแล้วต่อไปไม่แน่
ผู้ดำของอำเภอเชียน้อยสุขสวัสดิ์
อาจจะมีมาเรื่อยๆก็ได้ แล้วกินข้าวยัง
ยัง
ผ่านไปผ่านมาคือมีแต่หนังดูแท้ว่าสันว่าอยู่บ้านคนบ้านอื่น
แล้วแอดมินไปไหน มันเป็นไข้เหรอ
อยู่บนรถเป็น
นะครับ
มันเป็นไข้เหรออ่ะ
ไข้
แต่ด้วยความเคารพที่
เราก็รักษาสุขภาพด้วยนะ ไปไปไปแต่งตัว
ผู้ที่มาบนบานไว้ว่าลูกไปสอบหันสอบนี้ได้บรรจุ
อ่ะสู้ๆนะลูกสู้ๆไปนี่ครับพี่น้อง
ผู้ที่ไปเบื้องนอกประเทศนั้นประเทศนี้
<laughs> ตกใจ อัน
ก็ได้สมความมุ่งหวัง
อันเพื่อนยังครับเพื่อนว่าอัน อย่างนั้นอัน
ก็ได้มาแก้บน
น้องนัดนกกระยางมาซะ
นะครับ จากทางอุบลที่บุรีรัมย์ก็มีนะครับสารคามก็มี
นี่ครับ มินโฮสวัสดีลูกชาย
ที่มันมาแก้บนเนาะพี่น้องเนาะ
ทำไมหนูไม่ไปนั่งในโน่นอ่ะ
ฮะ
แต่
ขี้เกียจย้ายของแล้วพ่อ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่
อ่าไม่เป็นไรเอาสู้
ตรงนี้แหละ
ลี้ลับเราไม่เห็น
ๆสู้ๆนะลูก สู้ๆนะ
แต่เราก็ไม่ได้เชื่อจนงมงายแต่เราก็ไม่ลบหลู่นะครับ
อ่ะ นัด นัด หนูทำไมเขาเรียกหนูนกกระยางอ่ะ
ให้เชื่อแต่ไม่ลบหลู่นะครับก็ขอให้เข้าใจตามนี้เด้อ
ครู ครูครูปอตั้งให้
เหรอ
นะครับ
เหรอ เราเต้นเซตไหนเซตบีเหรอ
ก่อนที่ทำการแสดงจะเช่น
เซตบี
เออ
เดียวกันนะครับหมอร้องหมอลำนะครับ
เซตซี
โอ้เซตซีด้วย
วัดแห่งนี้แต่กี้แต่
แต่ไม่แน่
เซต
ก่อน
มันขนาด
บีของผู้หญิง
ใส่เครื่องปั่นไฟเด้
เออขยันซ้อมขยันซ้อม
นะครับบอกเก้าพี่น้องผู้
เพลงเร็วของพี่อุ๋งอิงใช่ไหม
เป็นคณะหมอลำแต่อย่าลืมบอกคุ้มเจ้า
ที่ต่อจากหอบฝันใช่ไหม
ใช่
ทีเด้อ
เพลงที่หนูแบบ
นะครับ
จับมือพี่อุ๋งอิงแล้วน่าจะเป็นชุดอ่ะ
สิ่งหมู่นี้ขาดบ่ได้
ชุดนี้ใช่ไหม
นะครับเพิ่นจะคงสิเฮ็ดอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
เป็น
ที่ใส่ขนสีชมพูใช่ไหมลูก
เตือนย้ำเพื่อความเป็นไป
เออเนี่ยว่าแล้วเชียว
นะครับให้เข้าใจและคุ้มสถานที่ต่างๆ
โอ้ยพี่น้อง ดีใจน้ำลูกสาวพี่น้องคอยไม่ดีใจแต่คอยท้ายผู้ใดกับ
ก็จะได้บอกกล่าวให้พี่น้องผู้เป็นคณะ
คล้ายๆเหมือนหนูมีตัวตนแล้ว ดังเลยนะบอกไปเลยคนรู้จักหนูเยอะมากนะลูกทำตัวดีๆนะลูก
ศิลปิน รับจ้าง
เออทำตัวดีลูกเหมือนเดิมแหละ
นะครับ แต่กี้เครื่องปั่นไฟนี่
รักองค์กรอดทนมีอะไรก็อดทนปรึกษาครูเข้าใจไหม
ติดคนมาดึงกับว่าติด
อ่ะ
นะครับสมัยก่อน
สู้ๆนี่ครับพี่น้อง
ใส่บักกะโหล
อ๋อครูตั้งให้อ่ะนางชื่อนกกระยางเขาเรียกครูปอเรียกนกกระยางเหรอ
กระด้าเด้สูง นะครับ
ทำไมนางสูงอย่างเงี้ยขานางยาวเหรอ
ดึงแล้วดึงอีกกับว่าติดกับว่าติด
น่าจะใช่นะพ่อ
เออแล้วเรากินข้าวยังลูกเมโน
ผู้ดำกระนองเฮ็ดถนนขอบหนองในสมัยก่อน
กินแล้วครับไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างหน้า
เราเราอยู่เชียงรายนะเนาะ
แท็กเตอร์ดำเอา
อยู่น่านครับ
เอออยู่น่านแล้วแล้วน่านอยู่ใกล้อุตรดิตถ์ไหม
ซื่อ
อยู่ใกล้ครับติดกันเลย
เพิ่นว่าเพิ่นมายึดของไหนกับพ่อเจ็บว่าซั่นว่า
เอาน่านอุตรดิตถ์ติดกันเหรอ เหรอ
ผู้ดำว่าเนาะ
แล้วภาษาเหมือนกันไหม
เอาบอกทุกพี่น้องฟังผู้เกิดไม่ไงหลัง
เป็นบางพื้นที่ครับของ
เขาบอกว่าเขาพูดคำ
นะครับ
อุตรดิตถ์
เหนือนะแต่ไม่ใช่เหนือจ๋า
บัดแม่คนจำเพิ่นมาเว้า
ครับ
นี่ครับพี่น้องพี่น้อง
ถือออกแล้วมาว่าท่านฮอดกับพี่น้อง
เพราะว่าเพราะว่าอุตรดิตถ์มันจะเหนือไทยๆหน่อย
นะครับกับเป็นการเหลือเชื่อ
เออ
โคราช
นะครับแท็กเตอร์
อะไรนะ
เหนือเหนือออกแบบ
ที่มาเฮ็ดถนนลัดไปทางบ้านเกียง
เหมือนโคราชพูดเหมือนไม่ใช่อีสานจ๋าแบบนี้เหรอ
สมัยก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ออกเหมือนโคราช
แต่ที่เว้าสู่กันฟังกับพี่น้องเนาะ
ถ้าพี่น้องจำได้ครับมินโฮคนนี้ครับบอตุยสัมภาษณ์มาหนุ่มน่านนี่ครับคนนี้
แม่คนจำเพิ่นก็ได้มาขอเข้ามาบอกกล่าว
นี่ครับน้องมินโฮเนี่ยยังอยู่นะลูก
กับปรากฏว่าจาง
<laughs> ครับ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ก็บ่ได้เฮ็ด
ยังอยู่ครับ
แม้แต่อย่างเดียว
สู้ๆนะลูกนะ
ครับ
แท็กเตอร์ก็ติด
ยังไงก็ทนเอา ไปไหนมาไหนก็
กำนันต่อ
บอกพ่อด้วยพ่อพ่อไม่รู้
ที่เว้าเรื่อ
<laughs>
อย่าทำอย่าให้เป็นเหมือนที่ผ่านมาพ่อไม่รู้จริง
ง ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ไม่เห็น
เอฟ ซี ทักมาพ่อก็ไม่รู้
เราก็ไม่ควรที่จะลบหลู่นะครับ
ครับพี่น้อง
แจ้งให้พี่น้องได้เข้าใจและรับทราบนะครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้คลิปหน้าจะพบกันใหม่ครับ
เพราะฉะนั้นนั้นได้มีการบนบานมีการเรื่องหลาย
เมื่อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เลยครับเป็นกำลังใจให้ลูกๆแดนชุดนี้ครับพี่น้อง
ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
ยังไงก็จับมือไปด้วยกันครับ ให้จนถึงปิดฤดูกาล
นั่นคือที่ไปที่มา
สวัสดีลูกสาว หนูได้อะไรกินลูก
นี้นะครับ
อันนี้แดน
ทางคนเปิดถูกรางวัล
แดนเซตไหนเนี่ย โอ้ยไอหมิงไอหมิงเสียผลพี่น้อง
ครับบริการหลายคนก็มาแก้บนเอาว่าที่มา
นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับเป็นกำลังใจกันน้องๆไปครับบ๊ายบาย
แก้บน นะครับทุกที ที่เพิ่นได้รับโชค
สวัสดีครับพี่น้อง
นะครับ ครับในส่วนของสิ่งที่เราได้คุยกันในเรื่องของภูมิมาตรฐานนะครับ
ครับพี่น้อง
แต่ทีนี้ก็คือส่วนเกี่ยวข้องที่ชุมชนเราได้ทำงานร่วมกัน
ไม่นะ ไม่
นะครับ
ไม่
ก็คือให้พี่น้องผู้ที่ทำหน้าที่